ให้พี่น้อง คลิปนี้พาขัวบักหอยพี่น้อง นี่ หอยขัว ฮะ พอได้กินแลงบ่ นี่พี่น้อง หอยกาบ มีต้ม เดี๋ยวเอาอีกจักเท่ากันนี่ก็พออ่อมเลยพี่น้อง ฮะ เบิ่งไว้นำกันพี่น้อง ขัวบักหอย นะ เอาเก้าอี้พ่อมา มันจะไม่ได้กินแลง เธอ นี่พี่น้อง หอย หอยขัวนี่มันเต็มเลยพี่น้อง บ่คือหอยอยู่ในสา หน่วยที่เต็ม หอยเต็ม
โอ้ย
ต้มกะแซ่บ อ่อมกะแซ่บ
พ่อดูดิ ทางเรียกตลอดเลยนะ ทางเรียกอยู่อย่างนั้นแหละ
<laughs> เขียดที่ป่องไปอีกแล้ว
อะไรอ่ะ เขียดที่ป่องเหรอ เขียดที่ป่อง ว่าหนูเจอแล้ว ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะพ่อ พ่อได้อยู่ พ่อได้อยู่
ได้เยอะไหม
ตัวใหญ่มาก
ไหน เอาไปเอามาอีก ไปเอามาอีก
พ่อได้ไหม
ได้ลูกได้ เอา ไปเอามาอีก
ตรงนี้แบบเยอะ
ไหน ตรงไหน
ตรงนี้แบบเยอะ
ให้มันได้เยอะเลย
เออ ที่ทุ่งนาเรามันแบบเยอะ นี่เขียดจี้ป่องด้วย หนูชอบเขียดจี้ป่อง เป็นเพื่อนหนูเลย หนูเป็นเพื่อนกบกับเพื่อนงู
พี่น้อง หน่วยมันใหญ่เด้ แต่มันหักเต็มบักหอยขัว บ่คือบักหอยงม นี่ล่ะ ฮะพี่น้อง ขัวมาได้โดนเติบแล้วล่ะ นี่พี่น้องนี่ น่าสิได้อ่อมหนึ่งนะพี่น้อง เขียดพร้อม ละ อ่อมใส่กับขัวได้หลายพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้
เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาขัวอ่อมเลยพี่น้องนี่ ขัวอ่อมเลย นี่ มากับลูกสาวหลานะพี่น้อง ข้าวสวย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง